สวัสดีค่ะ บริษัทสองโชคเฉลียวนะคะ วันนี้จะมานำเสนอผลิตภัณฑ์ภายในร้านนะคะ วันนี้จะนำเสนอเป็นผ้าอ้อมผู้ใหญ่นะคะ มีทั้งแบบแปะและแบบกางเกงค่ะ เอาแบบแปะอย่างแรกก่อนเลยนะคะ ยี่ห้อเซอร์เทนตี้นะคะ ขนาดไซส์ M มี 1ห่อมี 10 ชิ้น ราคา 145 บาทนะคะ และอีกหนึ่งไซส์คือไซส์ L 1ห่อมี 10 ชิ้น ราคา 175 บาทนะคะ อันนี้จะเป็นแบบแปะนะคะ แล้วก็ยี่ห้อไลลี่นะคะ จะเป็นแบบกางเกง มีไซส์ M นะคะ 10 แล้วก็แถมฟรี 2 ชิ้นนะคะ ยี่ห้อนี้ อันนี้จะเป็นไซส์ L 10บวก2ฟรี 2 ชิ้นเหมือนกันค่ะ ไซส์ M ราคา 175 บาท ไซส์ L 175 บาทนะคะ แล้วก็จะมาเป็นไซส์ XL 8 ชิ้น บวกฟรี 2 ชิ้นนะคะ ราคา 175 บาทค่ะ และยังมีแผ่นรองซับนะคะ แพ็คหนึ่งมี 10 แผ่นนะคะ ราคา 79 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ หรือต้องการสินค้า 2 ตัวนี้ มาหาซื้อได้ที่ร้าน2โชคเฉลียวนะคะ เปิดทำการทุกวัน ขอบคุณค่ะ